ครับเมื่อประมาณสัก สามเดือนที่แล้วเนี่ยผมได้คุยกับท่านทูตบางท่านนะครับ ท่านก็เล่าเรื่องให้ฟังบอกว่าในบรรดาคนขับรถใน คณะทูตนะฮะหมายถึงว่าคนขับรถของทูตประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการคุยกัน แล้วก็ สิ่งหนึ่งก็คือว่าเขาก็ เขาเหมือนว่าช่วงนี้คือทุกคนก็รู้ว่าเรื่องของการรักษาพยาบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลาตินอเมริกาเนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบากนะฮะก็แต่ละคนก็จะมีสูตรของตัวเองในเรื่องของการป้องกันตัวจากโควิด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมฟังแล้วก็ <laughs> ตอนนั้นก็ค่อนข้างจะทึ่งนะหมายว่าประมาณสามเดือนที่แล้วเนี่ยท่านทูตท่านหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยคนขับรถส่วนใหญ่ ของคณะทูตเนี่ยเขาทานยาเป็นยาเหมือนแบบเป็นยา ฆ่าพยาธิอ่ะฆ่าพยาธิยาถ่ายพยาธิของม้า ไอเวอร์เมกทิน นะครับซึ่งก็ พอไปเช็คดูก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่ มีการพูดคุยกันเรื่องนี้พอสมควรในวงการนะฮะก็ ในอเมริกาก็มีมี Alliance ตรงนี้นะครับก็มีการ prescribe นะฮะหมอก็ prescribe ให้ ทางไกลนะครับให้กับคนที่ต้องการที่จะเอาไปป้องกันหรือรักษานะครับก็ในบางประเทศก็ต่อสู้กันนะนะบอกไม่ยอม <laughs> ไม่ให้ใช้ <laughs> เนี่ยนะฮะก็ เข้าใจว่า เริ่มแรกเนี่ยก็มีคน คนติดเชื้อใช่ไหมครับแล้วก็มีหมอบางท่านเนี่ยโดยเฉพาะเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยในบังคลาเทศเนี่ย ได้ใช้ไอเวอร์เมกทินเนี่ยนะครับรักษาคนไข้แล้วก็ปรากฏว่าประสบความสำเร็จนะฮะ คือการที่จะไปซื้อก็คงต้องมี prescription มีหมอสั่งยานะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าทำไมคนขับรถบางคนนี่ก็เลยเลยไปซื้อแบบเป็นยาฆ่าพยาธิของม้ามาซึ่งก็ไม่ต้องให้ใคร prescribe นะครับก็ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เล่าให้ฟังนะครับว่าแต่ละคนก็หาลู่ทางเต็มที่เลยตอนนี้เพราะว่าไม่รู้จะทำไงนะฮะก็คือเห็นอะไรก็ <laughs> ลองดู นะฮะก็อยู่ในช่วงเวลาที่ท้าทายช่วงเวลาที่วิกฤตทีเดียวนะครับ